โอ้ย ตื่นเช้ามาค่อยก็ไม่รู้จะทำอะไรก่อนดี ผ้าก็ดีซัก บ้านก็ต้องทำความสะอาด สองหนุ่มขึ้นไปเลยลูกไป แม่จะทำความสะอาดบ้านดู เปลี่ยนตี้นงตี้นอน โอ้ but now go up. I want to clean house. โอเคไหม มัวแต่นั่งอู้โทรศัพท์ ปอ 9 โมงเกิ่ง ปอ 10 โมงอะ แม่จะทำความสะอาดบ้านก่อนลูก ตื่นเจ๊ามาก็ต้องทำความสะอาดบ้านเลยเจ้า ถ้าอู้โทรศัพท์แล้วก็จะจ๊าหน่อย มันทำหื้อแบบขี้คร้านน่ะเนาะ แต่วันนี้มันขี้คร้านได้ไง มันต้องทำ <laughs> เปลี่ยนผ้าปงผ้าปูเจ้า อยู่บ้านฝุ่นนัก หน้าร้อน ช่วงนี้มันหน้าร้อนนะ มันก็เลยฝุ่นนักเจ้า เช็ดขอบหน้าตงหน้าต่าง ถ้าไม่ทำแล้วมันหายใจไม่ออกนะเนาะ สำหรับสมศรีนะ เปลี่ยนผ้าปงผ้าปู เพราะหมานอนด้วย 3 วันเปลี่ยนเตื้อ 4 วันเปลี่ยนเตื้อ แล้วแต่เจ้า ฝุ่นเยอะบ้าน อากาศก็ฮ้อน ว่าจะออกไปตังนอกก็บ่ได้ไป มัวแต่อู้โทรศัพท์ ทำนู่นน้อยนี่น้อย เดี๋ยวจะอาบน้ำให้หมูอยู่ มีแต่ก๋าน ชีวิตประจำวันของแม่บ้านเนาะ ทำงาน ทำจะใดมันก็ตึงบ่แล้วเนาะ ทำในบ้านเนี่ย จะอยู่เฉยๆ ก็บ่ฮู้จะเยียะหยังเนาะ นั่งกดแต่โทรศัพท์ บางทีดูโทรศัพท์นานๆ ก็ก่ายนะเนาะ ข้อความ คอมเมนต์ไผ สมศรีจะตอบกลางคืนนะเจ้า กลางวันนี่สมศรีไม่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์ เพราะว่าสมศรีทำงานบ้าน ทำนู่นน้อยนี่น้อย ถ้าได้ทำแล้วก็ทำยาวเลยนะ แต่ถ้านั่งดูโทรศัพท์ก็จะนั่งดูโทรศัพท์ยาวอีก ขี้เกียจอีก ก็เลยต้องทำความสะอาดบ้านก่อนนะคะ ทำงานบ้านให้เสร็จก่อน ทำอะไรให้เสร็จก่อน ถึงจะไปนั่งจิ้มโทรศัพท์ ดูโทรศัพท์ ไม่งั้นไม่ไหว วันทั้งวันจะไม่ได้ก๋านได้งานอะหยังเลยเจ้า อยู่เมืองหนาวมันมีก๋านนักเนาะ ต้องเก็บเสื้อผงเสื้อผ้าหน้าหนาวไว้ต่างหากเนี่ย เพราะว่าช่วงนี้มันเป๋นหน้าร้อน ก็เก็บเสื้อผ้าหน้าร้อนออกมา เก็บเสื้อผ้าหน้าหนาวไว้ เพราะว่าบ้านเราไม่ได้หลังใหญ่ไง เสื้อผ้ามันเยอะ อันไหนตี้ใส่ไม่ได้อะ เฮาก็เอาไปใส่ตู้บริจาค อันไหนตี้เอากลับเมืองไทยได้ เราก็เก็บของกลับเมืองไทยโตยสารพัด สมศรี ไปรอบนี้เก็บของเยอะนะคะ ของเยอะมาก ทำความสะอาดโซฟา ดูดฟงดูดฝุ่น บางคนบอกสมศรีขยัน มันก็ไม่ได้ขยันหรอกเจ้า แต่ว่ามันจำเป็นจะต้องทำ มันหายใจไม่ออกไฟหมูนะ เวลานี่ จริงๆเรานั่งขึ้นไม่ได้นะ แต่บางทีบางครั้งนางก็ขึ้นไปได้ ขึ้นไปนั่งเรียบร้อย เพียบเรียบร้อย พอจะเอาหมอนกั้นไว้ กลัวนางขึ้นไปฉี่ แต่นางก็ไม่ฉี่หรอก แต่กันไว้ก่อน พอบางทีนางโกรธขึ้นมานางก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนเลยค่ะ เวลาโขดกำแน่ ก็เลยต้องเอาหมอนมากั้นไว้ หมอนโซฟานะเจ้า ต้องมากั้นไว้แบบนี้ เสร็จเรียบร้อย ทำความสะอาดบ้าน เหลือตากผ้าเจ้า เหลือตากผ้า เทวดาน้อย ตัวหนึ่งหลับ ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราไปอาบน้ำอีก และอาบน้ำให้หมู